ไก่ โดนโยนเข้าหลัง โยนเส้น รีบแก้ไขโดยด่วน มีเทคนิค มาบอก ให้เสียงบรรยายโดย อ.ชัย ไผ่ตัน ครับสวัสดีครับผมอ.ชัย ไผ่ตัน วันนี้ผมมีเทคนิคมาบอก นะครับการที่พูดภาษาไก่มันยากมากนะฮะพูดผิดโดนทันทีเลยนะครับ เอาพอเข้าใจนะครับ ไก่ที่โดน ข้างหลังนะฮะ ที่โดนข้างหลัง โดนเส้นนะฮะโดนข้างหลังนะครับ นะโดนเส้นโดนข้างหลัง ไก่จะไม่ย้ายตัว เรียบร้อยโดน ข้างหลังแล้ว โดนข้างหลังแล้วครับ พูดไม่ได้ต้องใช้แบบนี้นะครับ พูดแล้วโดนเลยนะครับ นะโดนข้างหลังโดนเส้นนี่ฮะ นะโดนเส้น นะ ไก่จะไม่ย้ายตัว นะโดนเส้นไปแล้วเรียบร้อยนะ โดนเส้นไปแล้วเรียบร้อยไม่ย้ายตัว คนสมัยก่อนเขามีวิธีแก้ไม่รู้ว่าสมัยใหม่นี้รู้กันหรือยัง นะผมจะเอาวิชาความรู้มาบอกมาเฉลยนะครับเพราะว่าผมเสียดายเวลาผมไม่อยู่ไปแล้วนะครับวิชามันจะสาบสูญไปนะครับวิธีแก้ไขนะครับ ให้จับ เดี๋ยวผมจะบรรยายก่อนเดี๋ยวผมจะทำภาพเป็นการ์ตูนให้ดูนะครับ จับกระเบนหางนะฮะพอเข้าใจนะจับยกขึ้นหัวห้อย นะครับ หัวห้อยแล้วก็เอา ตีนไก่นะกุยดินนะให้ตรงปลายมันกุยดิน เข้าใจเนาะ นะจับหางยกแล้วปีกมันจะกระพือนะกระพือกระพือกระพือปีกกระพือกระพือแล้วขาจะกุยตะกุยตะกุยยกอ่ะยกไว้ ประมาณ1 ถึง 10 วิ1 2 3 4นับไปแค่10แล้วก็วางลง แล้วก็ทำขึ้นอีก ฮะแล้วไก่มันจะกระพือนะกระพือหัวดิ่งลงข้างล่างแล้วก็ นะตีนก็จะตะกุยดินให้ปลายตีนเขาตะกุยดินนะฮะ แล้วเส้นข้างหลังนี่ที่โดน ข้างหลังนะ มันจะคลายหมดเลยนะครับ นะจะคลายหมดเลย นะครับ คนที่ไปสนามควรรู้นะมือน้ำควรรู้นะครับเพราะว่าผมมาเฉลยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำภาพประกอบเป็นการ์ตูนให้ดูอีกทีนะครับเพราะว่าเอาของจริงไม่ได้เลย คลิปเก่าๆที่เป็นภาพจริงเนี่ยโดนหมด ผมทำ YouTube มาสมัยก่อนนะช่วง10 ปีที่แล้วนะหมดเกลี้ยงเลยคนตามเป็นแสน นะหมดเลยอันนี้ผมมาทำใหม่นะครับ พอเข้าใจเนาะเดี๋ยวผมจะทำภาพการ์ตูน พอให้รู้เรื่องเนาะ นะครับเพื่อจะได้ไม่ผิดกฎนะครับขอบคุณครับ
ครับผมขออนุญาตใช้ภาพการ์ตูนประกอบนะครับเพื่อไม่ให้ผิดกฎนะครับ เห็นไหมฮะมือจับกระเบนตรงหางนะฮะจับให้แน่นและยกขึ้น นะครับ ให้หัวดิ่งลงนะครับแล้วก็ปีกกระพือแล้วก็ ปลายขานะฮะปลายตีนไก่นะฮะตะกุยดินนะครับ ทำแค่10 วิครั้งหนึ่งแล้วก็วางลงพัก แล้วก็สักครู่ทำใหม่อีกสัก3 ครั้งนะฮะสัก3 ครั้ง นะครับ ก็ทำภาพประกอบได้แค่นี้นะครับเพราะว่าหัดทำนะครับพอเข้าใจนะครับ ขอฝากความรู้ที่ผมรู้มาเพื่อส่งต่อให้คนที่ยังไม่รู้ ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ